ตัวนี้ติดไว้นะครับเวลายางเสียยางรั่วแค่เอาล้อเลื่อนไปรองไว้ใต้ล้อครับเป็นการ save ยางได้อย่างดีและขับไปถึงร้านซ่อมได้อย่างปลอดภัยทันใจตัวโครงเป็นโครงเหล็กอย่างดีรับน้ำหนักมอเตอร์ไซค์ได้สบายๆสำหรับใครที่สนใจวันนี้มีโปรโมชั่นมาแนะนำครับผมจากราคาปกติสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทพร้อมส่งฟรีใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจมาด้านล่างได้เลยครับ ใครที่ยางรั่วยางเสียบ่อยไม่ต้องไปเข็นไม่ต้องไปบดให้ยางเสียครับจากแค่ปะยางเป็นเปลี่ยนยางค่าซ่อมแพงกว่ากันโขครับซื้อล้อเลื่อนตัวนี้ติดไว้นะครับเวลายางเสียยางรั่วแค่เอาล้อเลื่อนไปรองไว้ใต้ล้อครับเป็นการ save ยางได้อย่างดีและขับไปถึงร้านซ่อมได้อย่างปลอดภัยทันใจตัวโครงเป็นโครงเหล็กอย่างดีรับน้ำหนักมอเตอร์ไซค์ได้สบายๆสำหรับใครที่สนใจวันนี้มีโปรโมชั่นมาแนะนำครับผมจากราคาปกติสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทพร้อมส่งฟรีใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจมาด้านล่างได้เลยครับ ใครที่ยางรั่วยางเสียบ่อยไม่ต้องไปเข็นไม่ต้องไปบดให้ยางเสียครับจากแค่ปะยางเป็นเปลี่ยนยางค่าซ่อมแพงกว่ากันโขครับซื้อล้อเลื่อนตัวนี้ติดไว้นะครับเวลายางเสียยางรั่วแค่เอาล้อเลื่อนไปรองไว้ใต้ล้อครับเป็นการ save ยางได้อย่างดีและขับไปถึงร้านซ่อมได้อย่าง